สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นวิดีโอ รายวิชาสังคมศึกษานะครับ เรื่องความหมาย ของสินค้าและการบริการ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดู ครูจะมี ภาพให้เราเลือกสรรทั้งหมด 6 ภาพนะครับ อันแรกเป็น ยารักษาโรค บริการตัดผม ของเล่น เสื้อ บริการรถโดยสาร อันสุดท้ายครับ นม นักเรียนคิดว่า อะไรเป็นสินค้าบ้างเอ่ย เราเริ่มวงจากสินค้าก่อนนะครับ ยารักษาโรค เป็นสินค้าครับ บริการตัดผม ไม่ใช่สินค้าครับ ของเล่น เป็นสินค้าครับ เสื้อ เป็นสินค้าครับ บริการรถโดยสาร ไม่ใช่สินค้าครับ นม จัดว่าเป็นสินค้าครับ ทีนี้เรามาดูครับว่าอะไรที่เป็นบริการบ้าง ลบก่อนนะครับ ก็จะเหลือ บริการตัดผมเป็น งานบริการครับ แล้วก็บริการรถโดยสาร เป็นงานบริการ ก็จะได้ตามดังภาพนะครับ สินค้าก็จะมี ยารักษาโรค ของเล่น เสื้อผ้า นม ส่วน งานบริการหรือว่าสิ่งที่อำนวยความสะดวกนะครับ บริการตัดผม บริการรถโดยสาร สินค้านะครับ ตามความหมายของพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถานปีพุทธศักราช 2554 นะครับ ได้ให้ความหมายไว้ว่าหมายถึง สิ่งที่ซื้อขายกัน สินค้าหมายถึงสิ่งที่ซื้อขายกัน เราจะพบสินค้าได้ในแหล่งจำหน่ายสินค้าเช่น ซูเปอร์มาร์เก็ต 2. ตลาดนัด สินค้านะครับ ขยายความเพิ่มนะครับ สินค้าคือสิ่งที่จับต้องได้ สัมผัสได้ สามารถนำมาซื้อขาย หรือแลกเปลี่ยนกัน เพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ สินค้านะครับต้องจับต้องได้สัมผัสได้ นำมาซื้อขายหรือแลกเปลี่ยนกันได้ เพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของมนุษย์ สิ่งที่มนุษย์จำเป็นต่อการดำรงชีวิตนะครับเราเรียกสิ่งนั้นว่า ปัจจัย 4 ปัจจัย 4 มีอะไรบ้าง 1. เครื่องนุ่งห่ม 2. อาหาร 3. ที่อยู่อาศัย 4. ยารักษาโรค หากขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง อาจจะส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของเราได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ขาดอาหาร หากมนุษย์นะครับขาดอาหารนะครับไม่มีอาหารกิน ก็จะ เสียชีวิตลงจากภาวะการขาดอาหารนั่นเองครับ หรือ เครื่องนุ่งห่มครับเครื่องนุ่งห่มนะครับ มีความสำคัญต่อมนุษย์นะครับเป็นเครื่องป้องกัน ความหนาวในตอนกลางคืน หรือแม้แต่ เป็นที่สำหรับ หรือไว้กันสัตว์ร้ายครับเวลากัดต่อยได้และอย่างหนึ่งครับก็ช่วยรักษาอุณหภูมิของร่างกายของมนุษย์ ที่อยู่อาศัย หากขาดที่อยู่อาศัยไปนะครับจะส่งผลทำให้มนุษย์เนี่ยไม่มีที่อยู่อาศัยที่เป็นหลักแหล่งหรือบางครั้ง เราจะเรียกที่อยู่อาศัยว่าพื้นที่ที่ให้ความปลอดภัยครับ ยกตัวอย่างเช่นมนุษย์สมัยก่อนนะครับอาศัยอยู่ตามถ้ำนะครับ หรือไม่มีที่อยู่อาศัยก็ต้อง อาศัยอยู่ตาม ทุ่งหญ้าที่ไม่มีที่กำบังภัยอันตราย อันที่ 4 ยารักษาโรค สิ่งนี้ จะช่วยให้มนุษย์เมื่อยามป่วยไข้ ครับช่วยในการรักษาโรคภัยต่างๆที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ หากขาดไปแล้วนะครับจะทำให้มนุษย์เนี่ย อาจจะสุ่มเสี่ยงต่อการเสียชีวิต ความหมายของงานบริการของบริการตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานปีพุทธศักราช 2554 หมายถึง ปฏิบัติรับใช้ให้สะดวกต่างๆ อธิบายเพิ่มเติมนะครับ บริการ คือสิ่งที่อำนวยความสะดวก สบาย เป็นสิ่งที่ไม่สามารถจับต้องได้ สัมผัสไม่ได้ และไม่สามารถถ่ายโอนให้ผู้อื่นได้ เป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกสบายนะครับให้กับเรา เป็นสิ่งที่ไม่สามารถจับต้องได้ สัมผัสไม่ได้ และไม่สามารถถ่ายโอนให้ผู้อื่นได้ครับ ยกตัวอย่างเช่น บริการตัดผม บริการตัดผมนะครับ เมื่อเราใช้บริการแล้ว สิ่งที่เราได้รับความพึงพอใจก็คือ เราได้ทรงผมใหม่ และงานบริการตรงนี้ไม่สามารถจับต้องได้ เพราะว่าสิ่งที่บริการให้คือการตัดผม เราไม่สามารถจับการตัดผมได้ครับ สิ่งที่เราได้มาคือผลลัพธ์จากงานบริการ คือทรงผมใหม่ และเราก็ไม่สามารถที่จะโอนผลที่เกิดจากการบริการไปให้ผู้อื่นได้ครับ บริการขนส่งสาธารณะ อย่างเช่น รถสองแถว เกร็ดความรู้นะครับ การเรียนการสอนในโรงเรียน ก็จัดเป็นการบริการชนิดหนึ่งเหมือนกันครับ หากเราเปรียบเทียบนะครับ ความเหมือนและความแตกต่างของสินค้าและบริการ เราจะพบว่าสินค้าและงานบริการเนี่ยมีความแตกต่างและก็มีส่วนที่เหมือนกันนะครับ เริ่มจากสิ่งที่แตกต่างก่อนครับ สินค้า มีมาตรฐานชัดเจน มีความแน่นอนครับ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเราซื้อนมกล่องในเซเว่นยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่ง เมื่อเรากลับไปซื้อซ้ำก็จะได้รสชาติที่แน่นอนเหมือนเดิม หรือคุณภาพ เก็บรักษาได้ สินค้าจะต้องสามารถเก็บรักษาได้ สามารถที่จะนั้นอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับความสามารถในการเก็บของสินค้าชนิดนั้นๆด้วย บางชนิดอาจจะเก็บได้เป็นเวลานาน บางชนิดอาจจะเก็บได้เพียงเวลาไม่กี่วัน ต้องเป็นของที่จับต้องได้ ต่อไปครับ งานบริการ มาตรฐานงานบริการไม่ชัดเจนครับ งานบริการหนึ่งนะครับ อาจจะบริการได้ดี แต่เมื่อเราไปซื้อบริการจากที่อื่น อาจจะได้บริการที่ไม่ได้เท่ากับบริการในจากที่แรก ยกตัวอย่างเช่น การตัดผม เมื่อนักเรียนนะครับเดือนที่ 1 นักเรียนเนี่ยตัดผมร้านเดิม นักเรียนได้ทรงที่พอใจตามที่นักเรียนต้องการ เมื่อนักเรียนกลับไปตัดซ้ำกับช่างคนเดิม ครั้งที่ 2 ทรงผมอาจจะไม่ถูกใจเท่ากับครั้งแรก อันนี้คือความหมายของคำว่า งานบริการเนี่ยมีมาตรฐานไม่ชัดเจน หรือ มาตรฐานงานบริการเนี่ยของ2บริษัท อาจจะไม่เท่ากัน บริษัทที่ 1 อาจจะมีมาตรฐานในการบริการที่ดีกว่าบริษัทที่ 2 ฉะนั้นนะครับ งานบริการเนี่ยจึง มีมาตรฐานที่ไม่ชัดเจน ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของผู้ได้รับงานบริการ ไม่มีความแน่นอนครับ งานบริการ ถึงแม้จะเป็นงานบริการเดียวกัน แต่ ก็อาจจะแตกต่างกัน อาจจะได้รับผลพึงพอใจที่แตกต่างกัน ทั้งนี้เนื่องจาก งานบริการเนี่ยเป็นงานที่ ช่วยทำให้มนุษย์เนี่ยสะดวกสบาย ฉะนั้น มันจะขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของผู้ได้รับงานบริการเป็นหลัก งานบริการไม่สามารถเก็บรักษาได้ การบริการไม่เหมือนกับสินค้านะครับ งานบริการเมื่อทำแล้วก็จะเสร็จสิ้นณเวลานั้นเลย เมื่อเราเริ่มดำเนินการ อย่างเช่น เราจ้างให้ บริษัทส่งสินค้าไปส่งของตามที่ต่างๆ การส่งสินค้า เราไม่สามารถสัมผัสได้ ไม่สามารถจับต้องได้ จึงไม่สามารถเก็บรักษาได้ ครับ นั่นจึงสอดคล้องกับในข้อสุดท้ายคือจับต้องไม่ได้ ความเหมือนของทั้งสองอย่างนะครับของสินค้าและบริการคือ สนองความต้องการของผู้บริโภค สินค้าและบริการถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสนองความต้องการของผู้บริโภค ตามแล้วแต่ ผู้รับบริการหรือการซื้อสินค้า โดยทั้งนี้ทั้งนั้นสินค้าและบริการ นะครับ จะดีหรือไม่ดีนะครับ ขึ้นอยู่กับ ความต้องการของผู้บริโภค เป็นหลัก เรามาลองจำแนกสินค้ากันครับ จะมีสินค้าทั้งหมด 9 อย่างนะครับ ทีนี้ เราต้องแยกครับว่าสิ่งใดเป็นสินค้าสิ่งใดเป็นบริการ 1. ดินสอ เป็นสินค้าครับ สามารถจับต้องได้ซื้อขายแลกเปลี่ยนได้สัมผัสได้ รถโดยสาร เป็นงานบริการ เนื่องจาก รถโดยสาร เป็นการบริการให้ความสะดวกสบายให้กับผู้คนครับในการเดินทาง ฉะนั้น รถโดยสารเนี่ย การเดินทางไม่สามารถจับต้องได้และเก็บรักษาไม่ได้นะครับ อาหาร อาหารจัดเป็นสินค้าครับ เราสามารถจับต้องได้ สัมผัสได้ และสามารถเก็บรักษาได้ อีกทั้งยังสามารถนำไปซื้อขายแลกเปลี่ยนได้เหมือนกันครับ จึงจัดเป็นงานบริการ แปรงสีฟันจัดเป็นสินค้าครับ เนื่องจากสัมผัสได้ ช่างตัดผม ช่างตัดผมจัดเป็นงานบริการ เนื่องจากเราไม่สามารถจับต้องงานบริการการตัดผมได้ครับ เสื้อผ้าจัดเป็นสินค้าครับ เพราะสามารถจับต้องได้ นางพยาบาล นางพยาบาลจัดเป็นงานบริการครับ โดยจะบริการให้กับผู้ที่ป่วยหรือบาดเจ็บนะครับ จัดเป็นงานบริการช่วยเหลืออำนวยความสะดวก ขนมเป็นสินค้าครับ เพราะสามารถจับต้องได้แลกเปลี่ยนได้ คุณครูจัดเป็นงานบริการ งานบริการของคุณครูก็คือการสอนหนังสือในโรงเรียนครับ ให้กับ โดยผู้รับบริการก็จะเป็นทั้งคนในชุมชนและนักเรียน จบแล้วนะครับ ในเรื่องของงานบริการนะครับ และสินค้า ทีนี้เราลองมาทำใบความรู้กันครับ ให้นักเรียนนะครับทำใบงานที่ 1 เรื่องความหมายสินค้าและบริการนะครับ โดยให้นักเรียนตอบ สินค้าหมายถึงอะไร บริการหมายถึงอะไร ตอนที่ 2 ให้นักเรียนวาดสินค้าหรือบริการที่ตนเองใช้ในชีวิตประจำวันมากที่สุด พร้อมระบายสีให้สวยงาม ให้นักเรียนนะครับ เลือกสินค้าหรือบริการอะไรก็ได้ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยที่เราคิดว่าใช้มากที่สุด หลังจากนั้นเราก็วาดลงไปครับ แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม บทเรียนในวันนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ